เรื่องนี้ไปดูความลับของคนนุ่งขาวห่มขาวลึกลับด้วย
สวัสดีครับ ผมเภสัชกรไพศาลศักดิ์ศรีสกุลชัยครับเภสัชกรชำนาญการพิเศษ ศูนย์บริการสาธารณสุข สามสิบสี่ โพสีครับ แกเป็นคนถือศีลนะครับ นุ่งขาวห่มขาว
คุณพยาบาลอยู่ที่อนามัยเสียงนี้ก็มา
เชิญค่ะ
อ้าวลุงประตูเปิดอยู่เคาะทำไมอ่ะ
ลุง เข้ามาสิคะ
เออ
เชิญค่ะ
เอา
เข้าก็ได้หนู
อืม
เออเข้าไปเด้
เออหนูลุงจะมาขอคำปรึกษาเรื่องเลิกสูบบุหรี่หน่อย
เออดีดีดีนั่งเลยลุงเขากำลังรณรงค์เรื่องเลิกสูบบุหรี่อยู่เลยโอเคมาเองแบบนี้เลิกได้แน่แน่
งั้นนั่งคุยกันเลยค่ะ
อืม
โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ได้หรอกหนู
นั่งเลยค่ะคุณลุง
อ้าว
อยู่ในที่ระโหฐาน
ฮะ
สองต่อสองกับอิสเตีย
หืม
มันดูไม่งาม
โอ้โหเฮ้ยเนียบกริบเลย
โอ้โห นั่งเลยค่ะคุณลุง คุณลุงดูเป็นอย่างเงี้ย หนูไม่ถือสาเลยค่ะ นั่งเลยค่ะ
อ่า
งั้น ลุงขออนุญาตนะหนู
นั่นมีอนุญาตด้วยโอ้โห
ลุงนี่ดีจังเลยนะคะ ปฏิบัติตัวแบบนี้มานานหรือยังคะ
ก็ หลายพรรษาแล้ว
โอ
โอ้หลายพรร้ษาด้วย
ย สาธุ
อนุโมทนาหรอก
โอ้ยน่าสาธุจริงๆแหมจริยวัตรงดงามเหลือเกินลุงเอ้ยอ่ะเริ่มปรึกษาเลยลุง
แล้วคุณลุงสูบบุหรี่มากน้อยแค่ไหนคะเนี่ย
ก็ สูบวันละซองอ่ะ
โอ้โห
แล้วสูบเวลาไหนบ้างคะ
ก็สูบทั้งวันนั่นแหละโดยเฉพาะตอนที่โดดเหล้ากับเพื่อนน่ะตอนที่โดดเหล้ากับเพื่อนน่ะ
ฮะ
เออว่าสูบเยอะตอนดวดเหล้าเฮ้ยเดี๋ยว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 นุ่งขาวห่มขาวถือศีลหลายพรรษาและดวดเหล้ากับเพื่อนเนี่ยมันคืออะไรวะ
ดวดเหล้า นี่นี่ลุงไม่ได้สูบบุหรี่อย่างเดียวหรอคะ กินเหล้าด้วย
จ้า ลุงจะมาเลิกบุหรี่เพราะว่าข้างซองบุหรี่อ่ะมันเขียนว่าสูบบุหรี่เนี่ย
ฮะ
มันจะทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศเสื่อมสมรรถภาพทางเพศแม่แล้วลุงเนี่ย
เออ
มีกิ๊กหลายคนด้วยสิ
หลายคนด้วยเฮ้ยไอ้ลุง
ทั้งกินเหล้าสูบบุหรี่ แถมยังมีกิ๊กหลายคนด้วยเหรอลุง
ใช่จ้าถ้าลุงเนี่ยเสื่อมสมรรถภาพทางเพศลุงก็จะแจกความสุขให้กับกิ๊กได้ไม่ทั่วถึงลุงก็อยากให้กิ๊กทุกคนของลุงได้รับความสุขอย่างเต็มที่
โอ้โห ห่วงแจกสุกไม่ครบด้วยเว้ยไอ้จุกกระเป็ด
หนูจะบ้างไหมล่ะหนูจะบ้างไหมล่ะ
อ้าวไอ้ลุงชั่วเอาซะแล้วไง
ฮะ ออกไปเลยลุง ลุง ลุงออกไปเลย ออกไปเลย
ออกไปไหนล่ะ
ออกไปข้างนอกเลย
เอาก็มากินหนูบอกให้ลุงนั่งตรงนี้ไง
เปลี่ยนใจแล้ว ออกไปเลย ลุง ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ไอ้ลุงบ้า ไอ้ลามก ไอ้จกกระเป็ด ไอ้บ้ากามโอ้ย โอ้ย ดีนะ เกือบไปแล้วเรา อยู่กับมันสองคนด้วย
เออใช่เกือบไปจริงๆ
มารับความสุขไหมหนู
ว้ายไม่เอา ออกไป ไอ้ลุงบ้า ออกไป
ไม่เอาไปไอ้ลุงไอ้ เท่าคุณพยาบาลอย่าหยุดด่าเด้ถ้าคิดคำด่าไม่ออกนะเปิดพจนานุกรมด่ามันเลยแหม ไอ้มือถือสากปากถือถุงถุงยางด้วยสิไอ้เท่าลามกน่ากลัวมากน่ากลัวเลยไปถึงเกลียดแล้วเนี่ย
พยาบาลให้คำปรึกษาอยู่ในห้องสองต่อสองแกก็บอกว่าจำดูไม่งามน้องพยาบาลก็เลยถามว่าสูบบุหรี่เวลาไหนบ้างสูบวันละซองแล้วก็จะสูบช่วงที่แกกินเหล้าอ้าวมีกินเหล้าด้วยนะเนี่ยการสูบบุหรี่จะทำให้หย่อนสมรรถภาพทางเพศที่แกอยากจะเลิกเนี่ยเพราะว่าแกก็กลัวอยู่แกก็มีกิ๊กหลายคน
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการนุ่งขาวห่มขาวก็ไม่แปลว่าจิตใจจะขาวสะอาดเหมือนเสื้อผ้าที่นุ่งเสมอไป
ขอขอบคุณคุณไพศาลศักดิ์ศรีสกุลชัยเภสัชกรชำนาญการพิเศษศูนย์บริการสาธารณสุขสามสิบสี่โพสีเรื่องลุงกลัวเสื่อมสมรรถภาพ